บ้านไม้น็อคดาวน์สไตล์โมเดิร์น2ห้องนอน 1 ห้องน้ำพร้อมเคาน์เตอร์ครัวหลังนี้ตอนนี้งานเสร็จ 100% แล้วครับผม สวัสดีครับ ผมบอมบ้านน็อคดาวน์ครับผม เดี๋ยววันนี้ผมพามาชมบ้านไม้น็อคดาวน์สไตล์โมเดิร์นหลังนี้ครับตอนนี้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมออกเดินทางเตรียมส่งมอบลูกค้าแล้ว แต่ก่อนที่จะส่งมอบก่อนที่จะแยกชิ้นส่วนนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมรายละเอียดบ้านหลังนี้กันเผื่อมีใครกำลังมองหา หรือว่าอยากได้บ้านหรือว่าอยากได้บ้านแบบนี้ไปเป็นไอเดียในการทำบ้านสร้างบ้านนะเดี๋ยววันนี้ผมพามาชมกันทุกคนนะซึ่งบ้านที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะเป็นบ้านขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 6 เมตรครับมันหน้ากว้าง 6 เมตร ลึกลงไป6เมตร50นะอย่างที่ผมบอกต้นคลิปก็คือบ้านหลังนี้เราทำเป็นบ้าน 2 ห้องนอนนะครับ2ห้องนอน 1 ห้องน้ำมีเคาน์เตอร์ครัวนะครับแล้วก็มีระเบียงพักด้านหน้าด้านหลังนะซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านไซส์ยอดนิยมที่ร้านเราทำเป็นบ้านยอดขายอันดับหนึ่งของทางร้านเราตอนนี้เลยนะทุกคนมาดูกันซิว่าบ้านหลังนี้มันมีดีอะไรทำไมยอดขายถึงดีขนาดนี้นะนี่ด้านหน้านะอันนี้ที่เราเห็นอยู่จะเป็นโซนหน้าบ้านนะแล้วหน้าบ้านเราก็มีม้านั่งมีระเบียงนะครับการหุ้มเสาการตกแต่ง อันนี้เป็น signature เป็นเอกลักษณ์ของบ้านหลังนี้เลยทุกคนนี่ด้านหน้าก็มีกันศาสตร์ให้เรียบร้อยนะนี่ซึ่งหลังนี้มีลูกค้าจากจังหวัดอุดรนะครับมาสั่งจองของเราไว้นะแล้วซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าเราจะเดินทางไปส่งลูกค้าวันนี้แล้วนะนี่หลังนี้นะครับถ้าไม่ยกสูงนะนี่ความสูง standard ที่หลายๆคนถามหานะว่าถ้าไม่ยกสูงความสูงจะสูงประมาณเท่าไหร่นะนี่ก็จะประมาณนี้เลยบันได3ขั้นความสูงอยู่ประมาณ60เซน60เซนนะนี่มีแท่นบันไดหน้าบ้านให้เรียบร้อยนะมีแท่นบันไดยื่นออกมาให้นี่ผมพาเดินชมรอบบ้าน ซึ่งบ้านที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ บ้านจะเป็นงานไม้เก่า100%เลยนะ บ้านจะทำจากงานไม้เก่านะ งานไม้เก่าโครงสร้างฝาผนังอะไรต่างๆเป็นงานไม้เก่าเลยนะ นี่โซนด้านหน้าเดี๋ยวหลังนี้นี่สีบ้านหลังนี้นะทุกคนลูกค้าขอโทนเป็นสีแบบสีด้านๆหน่อยนะเป็นสีธรรมชาติออกสีด้านๆหน่อย ก็สวยไปอีกแบบนึงนะ ผมว่าหลายๆคนถ้าไม่ชอบแบบสีฉูดฉาดมากไม่อยากให้มันเงาไม่ให้มันแดงมันเหลืองมากนะ แนะนำให้เป็นโทนด้านแบบนี้เลยเนี่ย ผมพาเดินชมฝั่งนี้เป็นโซนหลังบ้านนะบ้านหลังนี้นะครับมีบันไดลงด้านหลังบ้านด้วยนะ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปต่อเติมด้านหลังเพิ่มนะเผื่อต่อเติมด้านหลัง มีทำครัวทำห้องน้ำอะไรต่างๆเพิ่มหลังนี้ก็มีบันไดให้เผื่อลูกค้าเอาไปต่อเติมด้านหลัง หลังบ้านก็มีระเบียงนะทุกคน มีระเบียงมีมานั่งให้เหมือนกันนะ เหมือนด้านหน้าเลย นั่งพักหลังบ้านก็ได้หน้าบ้านก็ได้ ส่วนฝั่งนี้ที่เห็นอยู่เป็นโซนเคาน์เตอร์ครัวนะครับ เป็นโซนเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็ทำ ช่องบังแสงพรางแสงให้นะ ให้แสงผ่านไปได้ลมผ่านไปได้นะ ล็อกนี้จะเป็นล็อกห้องน้ำนะ ล็อกห้องน้ำนี่ อันนี้จะเป็นหลังบ้านนะ รอบๆบ้านนะ ไป รายละเอียดรอบๆบ้านคร่าวๆประมาณนี้ไปดูภายในกันว่าภายในเป็นยังไงมีห้องอะไรอยู่ตรงไหนบ้างทุกคนมา ไปเดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดบนบ้านกันนะทุกคนนี่อย่างที่บอกว่าหลังนี้มีบันไดขึ้นด้านหน้านะ มีบันไดขึ้นให้3ขั้น ก็จะมีแท่นบันไดขึ้นมานะ มีประตูกันสัตว์ให้ตรงนี้นะเผื่อแบบเวลาไม่อยู่กันสัตว์ขึ้นบ้านกันสุนัขขึ้นบ้านนะทุกคนนี่ขึ้นมา ขึ้นมาก็จะเป็นโซนระเบียง ขึ้นมาก่อนจะมีม้านั่ง สำหรับนั่งเล่นพักผ่อนด้านหน้าบ้านนะ นี่ด้านหน้าก็จะมีม้านั่งให้นะอู้ระเบียงหลังนี้กว้างมากทุกคน ระเบียงขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 6 เมตรตามบ้านเลยยาวกว้าง 6 เมตรตามบ้านลึกลงมา 2 เมตรนะนี่ตรงนี้ก็ มีระเบียงกว้างๆมีม้านั่งฝั่งนี้ก็มีม้านั่งเป็นรูปตัว L โซนฝั่งนี้ นั่งเล่นชิวๆหน้าบ้านได้โอ้การหุ้มเสาทุกคนดูสิ ตกแต่งการหุ้มเสาต่างๆนะเป็น signature อะไรลูกค้าหลายๆคนชอบโซนแบบนี้นะโอ้นั่งเล่นพักผ่อนชิวๆบ้านพักบ้านสวนผมว่าเหมาะเลยนะใครที่ชอบบ้านไม้นะโอ้ดูสิผม ไม่ได้ใส่รองเท้าเดินขึ้นมาแบบรู้สึกเย็นสบายมากทุกคนงานพื้นไม้เนียบๆเลย นี่เดี๋ยวพาไปชมในห้องกัน นี่หลังนี้จะมี2ห้องนะห้องอยู่ข้างกันเลยมีประตู ฝั่งห้องที่1ห้องที่2ประตูข้างกันเลยมาดูห้องที่1กัน นี่ อันนี้ลูกค้าขอแบบกระจกเป็นกระจกใสๆนะทุกคนก็สวยไปอีกแบบนึงปกติทางร้านเราใส่เป็นสีชาให้แต่หลังนี้ลูกค้าขอแบบกระจกใสๆเพราะว่าอยากมองเห็นวิวเห็นบรรยากาศด้วยนะนี่เข้ามาภายในห้องขนาด3 คูณ 3 เมตรหลังนี้ลูกค้าก็ขอเพิ่ม option นะปกติจะเป็นแบบเราจะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะแต่ลูกค้าขอเป็น smart board นะขอเป็นแบบ smart board แบบเซาะร่องนะมีให้เรียบร้อยในห้อง3 คูณ 3 เมตรมีหน้าต่างระบายอากาศระบายแสงโอ้แต่ว่า ถ้าไม่ใส่กระจกชานี่ก็สว่างดีนะเช็ดกระจกหน่อยนะเพราะว่านี่มีฝุ่นหน่อยถ้าเช็ดทำความสะอาดเสร็จน่าจะมองเห็นวิวเห็นบรรยากาศแต่หลังนี้ระบบไฟจะยังไม่รวมนะเราจะหย่อนเป็นระบบสายแบบนี้ไว้ให้สายไฟสายแอร์สายปลั๊กต่างๆเราใส่ไว้ให้นะลูกค้าเอาไปก็ไปใส่ปลั๊กใส่หลอดไฟเพิ่มก็ใช้งานได้นะ แล้วก็นี่มีประตูหลังนะครับมีประตูออกด้านหลังบ้าน หลังบ้านเปิดออกมาโอ้นี่อย่างที่ผมพาไปชมด้านหลังนั่นก็จะมีในสองโซนม้านั่งหลังบ้านมีโซนม้านั่งยาวมาฝั่งนี้โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนบันไดเผื่อออกมาอยากไปหลังบ้านแล้วก็สามารถลงจากฝั่งนี้ได้เลยนะ มาดูต่อฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นโซนในส่วนของซิงค์นะครับ ซิงค์เคาน์เตอร์ครัวนี่เราก็มีทำซิงค์เล็กๆมาให้เรียบร้อยล้างจานครัวเล็กๆหลังบ้านครัวมินิหลังบ้านทำ นี่เผื่อทำกับข้าวนิดๆหน่อยๆล้างจานฝั่งนี้ได้มีช่องแสงให้ สายเราก็หย่อนไว้ให้เรียบร้อยนะแล้วก็ตรงนี้นะจะเป็นห้องน้ำนี่ให้ตากล้องเข้าไปดูห้องน้ำของเรา ห้องน้ำของเราก็ปูกระเบื้องใส่สุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของชักโครกฝักบัวต่างๆมีให้สายน้ำอุ่นเราหย่อนไว้ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วนะ นี่ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นประตูออกข้างหลังสำหรับอีกห้องนึงนี่ ห้องนึงก็เวลาเข้าห้องน้ำหรือว่ามาหลังบ้านก็ห้องใครห้องมันเลยเปิดประตูออกมาด้านหลังนี่เข้ามาก็จะเป็นอีกห้องนึงฝั่งนี้ห้องนอนขนาดเท่ากันเลย3 คูณ 3 เมตรทุกคน3 คูณ 3 เมตรกุสมาร์ทบอร์ดเหมือนกันนะประตูเข้าก็ด้านหน้าสองฝั่งข้างฝั่งนู้นนะโอ้ ลงด้วยนะบ้านหลังนี้หลังเล็กๆบ้านพักบ้านสวนใครกำลังมองหาผมแนะนำบ้านสไตล์นี้ทรงนี้แบบนี้เลยทุกคนนะนี่เป็นยังไงบ้างสำหรับรายละเอียดบ้านหลังนี้นะทุกคนก็เหลือไปเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยที่หน้างานนะเตรียมส่งลูกค้ากันแล้วนะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากได้บ้านสไตล์นี้ทรงนี้ก็ยังสามารถสั่งจองสั่งสร้างได้นะตามรายละเอียดตามคลิปที่ผมรีวิวเลยออปชั่นครบๆแบบนี้นะครับทางร้านเราขายในราคานะครับ 345,000 บาทนะทุกคนนะถ้าใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ที่ผมทิ้งให้ด้านล่างเลยนะครับขอบพระคุณครับ